ไม่ว่าจะยังไงนะเขาจะเอาแผ่นดินไทยคืนให้ได้และเขาถึงขั้นกำหนดเงื่อนไขว่าเขาจะใช้กฎอัยการศึกเลยนะประกาศว่าจะใช้กฎอัยการศึกนี่ภาษานักเลงบอกว่าถ้าจะทำใครอย่าขวางคนกัมพูชาคนนั้นก็มารับจ้างนะมารับจ้างเป็นโล่มนุษย์นะเอาทั้งเด็กเอาทั้งคนแก่เอาคนพิการมานะมันน่าสมเพชเราก็ไม่ได้อยากทำร้ายเขานะ แล้วก็ข้างในกัมพูชานะมันไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะรักฮุนเซนนะ ทั้งพวกฝ่ายค้านทั้งฝ่ายต่างๆนานาก็จะมากระพือโหมพี่นุครับเขาก็จะมากระพือโหมคือถ้าถอยเมื่อไหร่ฮุนเซนจะกลายเป็นคนแพ้จะถูก ตราหน้าเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางจุนจ้านที่จะมาพากัมพูชารบกับเราเขาเข้าไปแค่ปกป้องของเขาอันนี้เขาก็ช่วยเต็มที่แล้วล่ะว่าจะไม่ให้ไทยเข้าไปยึดครองกัมพูชานะ เพราะสิ่งที่น่ากลัวคือเขมรกลัวไทยจะไปยึดเขาเลยนะพี่นุใช่ครับก็คือธรรมชาติของนักการเมืองธรรมชาติของผู้นำของโลกไม่ว่าประเทศไหนครับเขาทำดีกับคนของเขานะแต่เขาพร้อมที่จะทำร้ายใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนของเขาที่แตกต่างก็คือมีแต่นักการเมืองของเราครับประเทศเราเนี่ยดีกับทุกคนครับแต่ทำร้ายประชาชนของตัวเอง ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครพูดมั่วอยู่แล้วครับ global politics ทุกสิ่งที่ปล่อยออกไปมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ครับพี่หนู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอคุยกับนักวิเคราะห์การเมืองนะครับชื่อดังในโลกออนไลน์นะครับดร.พราหมณ์อิศราสวัสดีครับดร.พราหมณ์ครับ
สวัสดีครับพี่นุสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับเรื่องที่จะคุยวันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยคุยกันทั้งประเทศนะครับเรื่องของบ้านหนองจากกับบ้านหนองยาแก้วดร.พราหมณ์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
หลายคนก็สงสัยครับตอนนี้สิ่งที่คาใจพี่น้องคนไทยนะครับ ก็คือว่า กองทัพไทยกองทัพภาคที่หนึ่ง จะเอาจริงไหม
อืม
จะกล้าทำเขาไหมนะครับเพราะมันมีกระแสอยู่ในประเทศไทยอยู่ระยะหนึ่งเหมือนมีคนปล่อยข่าวออกมาด้อยค่าโจมตีไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่แม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ท่านผู้ว่าสระแก้วก็มีคน
อืม
เหมือนกับปล่อยข่าวเพื่อสร้างความสั่นคลอนสร้างความไม่มั่นใจในตัวผู้นำเหล่าทัพของไทย ว่าจะเอาจริงไหม ตอนนี้ทุกคนก็เลยสงสัยว่ามันจะเป็นยังไงครับตอนนี้ที่ทุกคนมองกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นที่สองหมู่บ้านตรงนี้ครับพี่นุ
เอามาที่แม่ทัพภาคหนึ่งคนสงสัยยังไงบ้างอะฮะ
ก็มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนจะสู้ไม่เต็มที่นะครับที่ทุกคนสงสัยนะครับทุกคนระแวงว่าเหมือนท่านจะสู้ไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพเรือนะครับผบ.ทร.ก็มาพูดว่าไอ้ตึก ไอ้ทมอดาซิตี้นี่มันไม่ใช่บ่อนมันเป็นแค่ตึก เสียดายตึกจะเอาไว้เป็นศูนย์ประสานงานกันนะครับส่วนท่านแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่กลับบอกว่าไอ้ปราสาทคณาอะไรน่ะเป็นของเขามันข้อมูลมันผิดพลาดมัน error ไป นะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้พี่นุครับท่านคงไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าต้องเรียนนะว่าหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้น่ะคนเป็นผู้บริหารระดับสูงคนคุมกำลังขนาดนั้นน่ะมันจะพลาดไม่ได้ ข้อมูลต่างๆทศต่างๆต้อง support ให้ท่านแบบเป๊ะๆนะท่านจะพูดอะไรผิดพลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าผิดพลาดไปนะมันทำให้คนตายได้นะผู้นำระดับสูงขนาดนี้พูดผิดวิเคราะห์ผิดหรือตัวเลขผิดนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องอันตรายแล้วสำคัญกว่าเรื่องไหนก็คือความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับ ถ้าท่านผิดพลาดถ้า error ถ้าท่านแสดงท่าทีไม่มั่นใจ มันมีผลต่อความเชื่อมั่นของคนไทยมันผลต่อความกังวลของคนไทยมันส่งผลต่อไปถึงจนถึงตลาดหุ้นนะพี่นุนะครับเรื่องนี้ครับพี่
ครับดร.พราหมณ์พูดเนี่ยก็มันก็ตรงกับใจคนไทยนะครับเพราะว่าตั้งแต่มันมีการผลัดเปลี่ยนแม่ทัพขึ้นมาเนี่ยความมั่นใจที่มีต่อกองทัพเนี่ยต้องเรียกว่าดิ่งลงมานะครับโดยเฉพาะแม่ทัพภาค2เนี่ยคนไม่มั่นใจอย่างที่บอกกันเรื่องปราสาทคณารวมไปถึงแม่ทัพเรือก็ไม่มั่นใจกันแล้วก็แม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยคนเก่าเขาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วอะหมายถึงระดับความนิยมนะฮะเรตติ้งไม่ดีอยู่แล้วแต่คนใหม่นี้ไม่แน่ใจต้องดูก่อนว่าผลของการปะทะกันรอบนี้เนี่ยที่จะเอาจริงหรือเปล่ากับบ้านหนองจากกับบ้านหนองยาแก้วดร.พามองว่าเราจะจบยังไงคะเรื่องเนี้ย
ครับผม คือสำหรับผมนะครับพี่นุครับอันนี้ก็อาจจะลำเอียงนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องอยากจะชี้แจงให้พี่น้องคนไทยเราได้เข้าใจได้มั่นใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะเกิดสงคราม5วันที่อีสานที่ภาค2น่ะ ตอนนั้นน่ะ ก่อนหน้าวันที่24ไม่กี่วันน่ะพวกเราคนไทยก็พากันบ่นแม่ทัพบุญสินนะครับว่าท่านทำอะไรทำไมปล่อยให้ลูกน้องขาขาดไปทีละราย2รายเราก็ไม่พอใจ แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับเขารอเวลาพี่นุ พอถึงเวลาเขาเตรียมการเตรียมกระบวนการเพราะว่าการปฏิบัติการทางทหารมันไม่ใช่ว่าจะใช้อารมณ์เนาะพวกนี้มันเป็นนักบริหารน่ะเป็นวิศวกรนะคนพวกเนี้ยเขาไม่ใช่นักเลงจิ๊กโก๋มาตีกันแล้วจะใช้อารมณ์นะเพราะฉะนั้นมันมีขั้นมีตอน พอเหมือนกับตอนรอบท่านบุญสินน่ะเราก็รู้สึกกังวลใจลังเลใจแต่เป็นไง พอถึงกำหนดได้ครบตามเงื่อนไขต่างๆนานาน่ะเขาจัดซะเต็มที่เห็นไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนพี่น้องคนไทยทุกท่านว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในกองทัพของเราครับ เขาก็เป็นมืออาชีพของเขาเราต้องมั่นใจว่าเขาจะต้องจัดให้เต็มที่ เพราะอะไรพี่นุที่ผมพูดอย่างนี้ เพราะว่ามันมีข่าวเล็กๆแต่พวกเราคนไทยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ก็คือเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ยพี่นุ นะครับมันมีการประชุมผู้นำเหล่าทัพทั้ง4เหล่าแล้วนะครับบกเรืออากาศตำรวจเขามติเป็นเอกฉันท์ครับ เขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า ไม่ว่าจะยังไงนะเขาจะเอาแผ่นดินไทยคืนให้ได้และเขาถึงขั้นกำหนดเงื่อนไขว่าเขาจะใช้กฎอัยการศึกเลยนะประกาศว่าจะใช้กฎอัยการศึกนี่ภาษานักเลงบอกว่าถ้าจะทำใครอย่าขวาง ใครอย่าได้บังอาจมาขวางนะทหารจะทำนะจะใช้กฎอัยการศึก แปลว่าเขายึดอำนาจย่อมๆแล้วนะพี่นุ นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่าทหารเขาไม่ใช่นักเลงตีกันเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเขาจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย เขาจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักใช่ไหมล่ะเขาก็พูดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าตรงหน้างานตรงหน้าพื้นที่อันนี้ไม่ได้อยากจะโจมตีแม่ทัพคนใหม่หรือ ผู้บังคับหน่วยตรงไหนนะครับ แต่ว่าคำสั่งสูงสุดออกมาจากผู้บัญชาการเหล่าทัพนะเขาลงมาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องเอาคืนให้ได้ เพราะฉะนั้นนี้เรื่องนี้มันยิ่งใหญ่เกินกว่าแม่ทัพคนใหม่จะมาขวางอะไรได้คุณก็ต้องทำเท่านั้นแหละถ้าคุณไม่ทำในศึกสงครามเนี่ยคุณหลบหนีต่ออริราชศัตรูนะถูกดำเนินคดีมีสิทธิ์ถูกประหารได้ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่ามติมันเป็นเอกฉันท์ขนาดนั้นน่ะยังไงเขาก็ต้องเอาคืนมาครับพี่หนู นะครับพวกเราคนไทยก็
อืม
อุ่นใจได้ว่าไม่ว่ายังไงเขาจะเอาขึ้นมาให้ได้แต่ไม่ทราบว่าจะใช้วิธีไหนนะมาตรการทางทหารแต่ท่านก็บอกแล้วว่าเขาจะเอาจากเบาไปหาหนัก และเขาก็ safe ที่สุดก็คือความปลอดภัยโดยเฉพาะประชาชนคนไทยโดยเฉพาะทหารไทย แล้วเราก็ไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายประชาชนเขาหน่ะนะทุกคนก็รู้ดีว่าคนกัมพูชาคนนั้นก็มารับจ้างนะมารับจ้างเป็นโล่มนุษย์นะเอาทั้งเด็กเอาทั้งคนแก่เอาคนพิการมานะมันน่าสมเพชเราก็ไม่ได้อยากทำร้ายเขาน่ะนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาวิธีเป็นมาตรการต่อไป เขาถึงได้เข้าไปกู้ระเบิดยังไงพี่นุ <laughs> นะครับ
อืมครับอ่ะก็อาจต้องใช้เวลาหลายวันนะครับเพราะว่ามาตรการจากเบาไปหาหนักนะครับก็คิดว่าเราก็ไว้วางใจทหารได้นะครับเพราะว่าถ้าหนนี้ทหารไม่สามารถจัดการได้ขณะที่คนไทยทางประเทศเนี่ยลุ้นที่จะเอาคืนเนี่ย ก็แม่ทัพภาคหนึ่งก็กับผู้ว่าสระแก้วก็น่าจะอยู่ไม่ได้นะครับคิดว่าท่านคงรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการทวงคืนอธิปไตย ของประเทศไทยกลับคืนมานะครับทีนี้มาถามดร.พามดีกว่าเรื่องฮุนเซน
ครับ
ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ผลักดันในพวกเหล่านี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยหลายร้อยครัวเรือนเนี่ยกลับไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทางฮุนเซนมันคือฮุนเซนแพ้นะฮะศึกนี้แพ้อีกแล้วนะครับ
คือสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยด้วยความเคารพนะ ปัญหาตอนนี้เนี่ยคือทุกคนต้องช่วยกันคิดหาวิธี ให้ฮุนเซนตายแบบไหน ตายสถานเดียวแน่นอนครับฮุนเซนนะพี่นุไม่รอดแน่นอนไม่ว่าจะทางไหนไม่รอดนะครับเพียงแต่ว่าจะให้ตายแบบไหน สถานการณ์ของฮุนเซนก็คือตอนนี้ครับพี่นุครับ พวกเราเองเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ทหารหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อาจจะมีคนที่ไม่อยากทำก็ได้นะใครที่มีหุ้นส่วนมีส่วยมีอะไรในบ่อนการพนันท่านอาจจะไม่อยากทำแต่ในประเทศไทยตอนนี้สภาพมันกลายเป็นสังคมชี้นำรัฐไปแล้ว ด้วยกระแสโซเชียลในประเทศไทยที่คนไทยใช้โซเชียลมากเหลือเกินเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถบิดพลิ้วได้สังคมไทยกดดันรัฐ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตลอดแนวชายแดนจะแม่ทัพคนไหนจะผู้ว่าใหญ่แค่ไหนท่านก็ไม่มีสิทธิ์บิดพลิ้วท่านต้องทำ นะเพราะฉะนั้นถ้าทำลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ความเสียหายทั้งหมดนะมันเกิดขึ้นที่ฮุนเซนพี่นุ นะครับ
อือฮึ
ถ้าชาวบ้านหนองจานถูกผลักดันกลับไปเมื่อไหร่ ฮุนเซนจะกลายเป็นคนขี้แพ้ ฮุนเซนจะแย่ที่สุดเลยครับแม่ทัพที่แพ้ครับตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเท่านั้นครับตามโบราณราชประเพณีเพราะฉะนั้นการที่ชาวบ้านตรงนั้นถูกผลักดันออกไปนะฮุนเซนตายสถานเดียวกลายเป็นคนแพ้เลย แล้วก็ข้างในกัมพูชานะมันไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะรักฮุนเซนนะ ทั้งพวกฝ่ายค้านทั้งฝ่ายต่างๆนานาก็จะมากระพือโหมพี่นุครับเขาก็จะมากระพือโหมคือถ้าถอยเมื่อไหร่ฮุนเซนจะกลายเป็นคนแพ้จะถูก ตราหน้าสมรังสีอยู่ต่างประเทศต่างๆนานาพวกอยู่ข้างในเนี่ยพากัน คุกุ่นแล้วจุดไฟเป่าลมสุมไฟเข้าไปใหญ่นะครับจะให้ทุกคนลุกฮือขึ้นมานะลำพังฮุนเซนบริหารเศรษฐกิจประเทศนี่ก็เสียหายเศรษฐกิจพังทลายอยู่แล้วเอาคนกัมพูชา กลับไปก็พาเขาไปตกงาน ตอนนี้ความไม่พอใจรัฐบาลฮุนเซนมันก็หึมคุกรุ่นขึ้นมา ถ้าฮุนเซนยังเป็นไอ้ขี้แพ้ยังแพ้สงครามอีกนะ ปรากฏว่าตรงนั้นแหละครับคือไม้ขีดที่จะจุดก้านเดียวที่โยนลงใส่ บ่อน้ำมันเลยนะถังน้ำมันเลยนะมันจะพากันเละเลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ตัวฮุนเซนนี่ถอยก็ไม่ได้ แต่ฮุนเซนก็รู้อยู่แก่ใจครับพี่นุครับว่าถ้าทำอะไรกับกองทัพไทยก็ตายสถานเดียวอีกเหมือนกัน มันเกินจะรับไหวคือศักยภาพทางการรบมันต่างกันเกินไปเขาเห็นแล้วครับขนาดเอาเจ๋งที่สุด BHQ เข้าไปเจอเบเล่แดงของไทยซัดเข้าไปทหารไทยบาดเจ็บ4คนกัมพูชาตาย700กว่านะพี่นุครับมันเทียบกันไม่ได้เลยยังก็เอาผู้ใหญ่ไปชกกับเด็กอนุบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนรู้เลยว่าถ้าถอยก็ตายถ้าเข้าไปสู้ก็ตาย เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องหาทางออกว่าจะทำยังไงถึงจะตายสวยที่สุด สภาพศพถึงจะดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เงื่อนไขปัจจัยต่างๆนะมันมาแล้วครับเห็นไหมครับ ฮุนเซนก็วิ่งผ่านไปที่ไหนมันก็ไม่มีใครเอาด้วยแล้ว ตอนนี้ก็มีทางรอดอันเดียวก็คือต้องใช้พลังอำนาจที่เหนือกว่าภูมิภาคนี้ก็ต้องไปโน่นแหละครับไปหาโดนัลด์ทรัมป์ไปหาอันวาอิบราฮิมไปดิ้นรนกับจีนต่างๆนานามา เพราะว่าถ้าปล่อยให้ทวิภาคีกับไทยต่อไปนะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะตายสถานเดียวฮุนเซนนะพี่นุนะครับ
อืม ครับ พูดถึงเรื่องการขอความช่วยเหลือประเทศจีนกับประเทศอเมริกาเนี่ยฮะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกระสุนเนี่ยไปตกที่ประเทศจีนอย่างรุนแรงมากโดยเฉพาะทางทูตจีนที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาพูดประโยคนึงที่เรียกว่าเสียดแทงหัวใจคนไทยที่ได้เยี่ยวรดหัวใจคนไทยคือบอกว่าประเทศจีนเนี่ยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของกัมพูชามันคืออะไรคะ ถามดร.พราหมณ์
คือมันมีคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าพิจารณาให้ดีนะครับผมอาจจะมองจุกจิกต่างจากคนอื่นบ้างเล็กน้อยต้องขออภัย แต่ว่าถ้ามองให้ดีนะครับมันมีทูตสองท่านทูตประจำประเทศไทยท่านก็พูดว่าสนับสนุนประเทศไทยให้กำลังใจประเทศไทยต่อสู้นะครับ
อือฮึ
ขณะที่ทูตที่จีนที่กัมพูชาน่ะ ท่านพูดว่าพร้อมสนับสนุนกัมพูชาให้ปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเต็มที่พี่นุครับ
อ
พร้อมให้กัมพูชาปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเต็มที่
ืม
แต่ไม่ได้พร้อมเต็มที่ให้กัมพูชาไปเอาบ้านคนอื่นไปเอาที่ดินของคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือวิธี soft landing ที่สุดเรียบร้อยแล้วว่า ว่าจะช่วยนะเฮียจะช่วยลื้อนะฮุนเซนนะคือช่วยได้เต็มที่ก็คือ ทหารไทยเขาจะผลักเข้าไป ออกจากชายแดนไทยออกจากเขตแดนของไทยแต่เขาจะช่วยไม่ให้ไทยน่ะล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาเพราะสิ่งที่กัมพูชาน่ากลัวกว่านั้นคือถ้าทหารไทยปฏิบัติการครั้งต่อไปน่ะมันจะไม่หยุดที่บ้านหนองจานมันจะไม่หยุดที่บ้านหนองยาแก้วพี่นุ
อ๋อ
มันไม่มีอะไรการันตี รัฐบาลกัมพูชาเลยนะว่าทหารไทยมันจะหยุดแค่นั้นเกิดมันทะลุไปถึงพระตะบองล่ะเกิดมันไปอุดรมีชัยเกิดมันเอาเสียมเรียบเกิดบอกว่าเอ้ยไหนๆก็ยกเลิก MOU แล้วอะไรที่เคยเป็นของสยามเอาคืนให้หมด นั่นน่ะเรื่องใหญ่ ตรงนี้ครับที่ท่านทูตจีนประจำกัมพูชาต้องบอกนะครับบอกว่ายังไงก็ตามไอ้ตรงนั้นมันต้องคืนเขาเพราะมันไม่ใช่อธิปไตยของเรา แต่จีนเขาจะช่วยก็คือ กันไว้บล็อกประเทศไทยไม่ให้บุกต่อ ผมมองว่าอย่างนี้นะ ซึ่งประเทศไทยเราก็คงไม่บุกต่ออยู่แล้วครับไม่รู้จะไปเอามาทำไมอ่ะในกัมพูชาน่ะนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับพี่นุในมุมของผมนะไม่ได้บอกว่าถูกหรือเปล่า
อืม ฟังดร.พามพูดเนี่ยก็น่าจะเป็นจริงอย่างที่ดร.พามพูดเพราะว่าทูตจีนมันมีทั้งประเทศไทยประจำประเทศไทยและประจำประเทศกัมพูชาพูดง่ายๆก็คือเขาก็ต้องเอาใจทั้งสองประเทศหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับแล้วจีนเน่ะเขาไม่แทรกแซงกิจการภายในพี่นุครับเขาจะไม่เข้าไปวุ่นวายเขาอยู่กับใครเนี่ยเขาคบได้ทุกคนครับคุณอยากเป็นประชาธิปไตยคุณอยากเป็นเผด็จการคุณอยากปกครองโดยทหารเชิญฉันไม่ยุ่งฉันมาค้าขาย ตราบใดที่ฉันได้ในส่วนของฉันฉันก็ไม่ยุ่งกับเธอเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางจุนจ้านที่จะมาพากัมพูชารบกับเราเขาเข้าไปแค่ปกป้องของเขาอันนี้เขาก็ช่วยเต็มที่แล้วล่ะว่าจะไม่ให้ไทยเข้าไปยึดครองกัมพูชานะ
อืม
เพราะสิ่งที่น่ากลัวคือเขมรกลัวไทยจะไปยึดเขาเลยนะพี่นุ นะครับมันได้เห็นแล้วว่าศักยภาพทหารไทยมันทำได้ถึงขั้นยึดครอง ครับพี่นุ
อ่ะเรื่องอาวุธจีนอีกอันหนึ่งนะฮะที่ทางกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธของจีนแล้วก็ทุกครั้งที่ทัวร์ไทยไปถล่มจีนเนี่ยจีนก็จะออกมาพูดประหนึ่งว่าเอ้ย นั่นมันอาวุธเก่าให้ไปตั้งนานแล้วหรืออาวุธนั้นเนี่ยเป็นข้อตกลงเก่าที่ช่วยเหลือเก่าไม่ใช่อาวุธใหม่ ดร.พามองเรื่องนี้ยังไงอะครับ
คือเรื่องนี้นะมันเราต้องถามว่าใครที่ปล่อยข่าวออกมาโจมตี ว่าอาวุธจีนส่งมาที่กัมพูชา ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้ที่ถูกต้องครับ
อเมริกา
นะครับพี่นุครับอาวุธของจีนที่ส่งให้นะภาพถ่ายภาพข่าวต่างๆที่ปรากฏมานะมันนู่นตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาปลายเดือนพฤษภาตั้งแต่ยังไม่ได้สู้กัน นะครับซึ่งมันเป็นการซื้อขายตามรอบปกติเขาซื้อขายถึงเวลาตามสัญญาที่จะต้องส่งมอบเขาก็ส่ง ภาพตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้พี่นุครับแต่ว่ามันมีคนเอามากระพือ นะครับแล้วภาพออกมาก็มาจากสหรัฐอเมริกา นั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างเสี้ยมนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยากได้ภูมิภาคนี้อเมริกาก็อยากเข้ามาจีนก็บอกว่าฉันสร้างท่าเรือเรียมอ่ะต่างๆนานาฉันอุตส่าห์สร้างมาเพราะฉะนั้นเขาแย่งกัน มันก็เลยต้องปล่อยข่าวดิสเครดิตสร้างความไม่พอใจสร้างความไม่ไว้วางใจต่างๆนานา ผมมองว่าไอ้เรื่องนี้น่ะ มันเป็นการเมืองบนเวทีโลกเพื่อแย่งชิงสร้างความนิยมในประเทศตัวเองแล้วก็สร้างความเกลียดชังกับฝ่ายตรงข้ามในการปั่นซึ่งถ้าเราไปคล้อยตามมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราคนไทยครับพี่หนูครับแล้วจีนเขาก็บอกอยู่แล้วเขาไม่ได้ต้องการให้มาสู้กันเขามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะถ้าเรารบกันนะพี่หนูครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็ต้องแสดงท่าทีอย่าเป็นลบกับจีนใช่ไหมฮะหรือก็ไม่ต้องมองบวกคือมองกลางๆปกติว่าประเทศจีนเขาก็ไม่ได้รักหรือว่าเกลียดเราเขาก็แค่ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองก็เท่านั้นเอง เรามองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับก็คือธรรมชาติของนักการเมืองธรรมชาติของผู้นำของโลกไม่ว่าประเทศไหนครับเขาทำดีกับคนของเขานะแต่เขาพร้อมที่จะทำร้ายใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนของเขา นะครับสหรัฐอเมริกาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นประเทศที่ดีนะครับ เขาดีแต่กับคนของเขาแต่กับทั่วโลกเนี่ยเขาก่อสงครามเขาฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมายเขาก็ทำได้แต่เขารักประเทศเขา จีนก็เหมือนกันครับเขาทำร้ายคนอื่นได้เขาก็รักประเทศเขา ที่แตกต่างก็คือมีแต่นักการเมืองของเราครับประเทศเราเนี่ยดีกับทุกคนครับแต่ทำร้ายประชาชนของตัวเอง ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะพวกเราคนไทยน่ะหลักการคิดเอาง่ายๆครับอย่าได้ไปเคลิ้มตามครับทุกคนที่ปล่อยข่าวเข้ามาทุกคนต้องการสื่อสารปั่นอะไรในสังคมไทยนะ ต้องบอกไว้เลยเขาทำเพื่อประโยชน์ของเขา
อืม
พวกเราเนี่ยต้องคิด2ชั้น3ชั้นต่อไปนะครับว่าถ้าอเมริกามาบอกว่าเฮ้ยจีนมาช่วยกัมพูชาแล้วเราพากันไปเกลียดจีนต่อต้านจีนถามว่าถ้าทะเลาะกับจีนแล้วพวกเราได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้
รวมทั้งเราไม่ได้ประโยชน์อะไรรวมทั้งจีนถ้ามาปั่นให้พวกเราเกลียดอเมริกาก็ต้องถามว่าถ้าทะเลาะกับอเมริกาแล้วเราได้อะไร เห็นไหมครับ ช้างสารชนกันนะหญ้าแพรกมันแหลกลานเพราะฉะนั้นถ้าหญ้าแพรกอยากจะไม่อยากจะสูญพันธุ์ต้องการอยู่รอดให้ได้ต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นหญ้าแพรกที่ฉลาด
อืม
นะครับเพราะเขาจะมาปั่นมาใช้เราเป็นเครื่องมือให้เราน่ะเป็นตัวสร้างปัญหาให้เราเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หวั่นไหวนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้เจอแค่ภัยคุกคามจากศัตรูภายนอกไม่ได้สู้กับกัมพูชามันมีหามนาจต้องเข้ามา และปัญหาที่เราเจอคือเรายังมีศัตรูที่อยู่ภายใน นักการเมืองไทยผู้มีอิทธิพลของไทยต่างๆนานาจีนเทาที่เข้ามาในประเทศไทยก็ปั่นหัวพวกเราคนไทยเห็นไหมครับพวกเรานี่ก็ยังตีกันอยู่เลยเราก็ยังแบ่งเป็นสีแบ่งเป็น3 นิ้วเสื้อแดงเสื้ออะไรต่างๆนานามาตีกันอยู่เลยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในโลกยุคใหม่นะประเทศที่จะอยู่รอดได้นะพวกเราเนี่ยต้องรู้เท่าทันนะต้องรู้ว่าข่าวที่เอามานะเพราะอะไรเขาปล่อยให้เราคิดอย่างนี้สื่อสารแบบนี้เพราะเขาต้องการอะไร ไม่มีใครพูดมั่วอยู่แล้วครับ global politics ทุกสิ่งที่ปล่อยออกไปมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ครับพี่นุ มันเป็นอย่างนี้ครับพี่นุ
อ่ะครับ อ่ะฟังดร.พามแล้วก็เราก็ต้องแสดงท่าทีอย่าไปรังเกียจประเทศจีนอย่าไปรังเกียจอเมริกานะครับเราอยู่ของเรานิ่งๆเราทำตัวเองให้แข็งแรงทำตัวเองให้ฉลาดแล้วก็เลิกเป็นสีเสื้อสีเหลืองสีแดงสีอะไรทั้งหมดไม่ต้องไปเป็นสีไหนทั้งนั้นนะคะเป็นคนไทยและที่สำคัญอย่าไปเกลียดจีนอย่าไปเกลียดอเมริกาเลยสิ่งที่เราต้องเกลียดคือนักการเมืองชั่วๆในประเทศไทยอันนี้คือเราจะต้องเกลียดมันแล้วก็ต่อต้านมันดร.
ใช่
พามถามคิดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะได้รางวัล Nobel Prize นะสาขาสันติภาพเห็นแกอยากได้เหลือเกิน
<laughs> คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือเป็นคนที่แหกทุกกติกาทุกมารยาทุกกติกาสังคมน่ะนะครับเป็นคนที่เอาอัตราตัวเองเป็นที่ตั้งแบบสุดๆพี่นุครับคือต้องเรียนเลยครับคือ คุณมีผลงานอะไรคุณสร้างความยิ่งใหญ่อะไรคุณไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนรบกัน นะต้องบอกนะว่าทรัมป์น่ะไปให้ท้ายอิสราเอลที่ทำพวกฮามาสทำปาเลสไตน์ตายไปเป็นหมื่นพี่นุนะครับทรัมป์นั่นแหละแทนที่จะห้ามอิสราเอลไม่ได้ห้ามอะไรเลยเห็นไหมล่ะยังจะกล้ามาอยากได้โนเบลรางวัลสันติภาพนี่นะโอ้โหมันน่าละอายต่อคุณค่าของรางวัลนี้มากนะครับเพราะฉะนั้นท่านทรัมป์นะมันไม่ควรได้อะไรครับคนที่เห็นว่าในโลกใบนี้นะคนที่เห็นว่าทรัมป์ควรได้นะมี2คน มี3คน หนึ่งคือตัวทรัมป์เองสองคือฮุนเซนสามคือฮุนมาเน็ต เท่านั้นครับบนจักรวาลนี้นอกนั้นทั่วโลกใบนี้ไม่มีใครคิดว่าทรัมป์ควรได้พี่นุครับแม้แต่คนอเมริกาเขาก็ยังคิดว่าประธานาธิบดีเขาบ้าเลยใครจะไปเอา Nobel Prize ให้ครับพี่นุมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับ
คือก็เห็นด้วยนะคะขนาดเพื่อนสนิทเขาว่าอีลอนมัสก์เนี่ยมึงยังไม่สันติภาพกับเขาเลยยังตีกับเขาเลยฮะไอ้เจ้าทรัมป์อะฮะก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าช่วยเหลือกันมาตลอดช่วยหาเสียงเลือกตั้งมาอยู่ๆก็ตีกับอีลอนมัสก์คุณยังไม่มีสันติภาพกับอีลอนมัสก์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามดร.พามว่าการเฉลี่ยของคุณมาเนกกับฮุนเซนเนี่ยที่จะให้ทรัมป์เนี่ยได้รางวัล
ใช่ครับ
Nobel Prize เนี่ยโดยการมาให้บีบบังคับให้ทรัมป์เนี่ย มาบีบเราอีกทีหนึ่งเนี่ยให้เราคืนดีกับเขมรแล้วนายกอนุทินบอกว่าจะคืนดีกับเขมรก็ได้ต้องทำตามข้อตกลง4ข้อคิดว่าทรัมป์จะประสบความสำเร็จไหมครับที่จะบีบประเทศไทยครับ
คือถ้าเป็น ในสมัยคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยพริ้ว โชคดีจริงๆที่นายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินครับคุณอนุทินจะพลิ้วได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นคนแบบ แข็งกร้าวนะครับ ตรงเกินไปเนี่ยมันจะไม่สามารถพลิกแพลงได้สุดท้ายนะถ้ายอมตามเงื่อนไขของทรัมป์นะเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะพี่นุ นะครับเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยต้องการทรัมป์นะปฏิเสธฮุนเซนมาหลายรอบแล้วนะครับถึงขั้นบอกว่าจะตั้งชื่อถนนจากไอ้ท่าเรือเรียมไปจนถึงพนมเปญว่าถนนโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่าทรัมป์มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับทรัมป์ก็ไม่มา สำคัญกว่านั้นบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาจะมาเยือนกัมพูชาเขาก็ไม่มานะครับบอกว่าเรือรบอเมริกาจะมาเข้าเทียบท่าเรือเรียมจนเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาพี่นุครับเห็นไหมครับแสดงว่าลึกๆข้างในอเมริกาเนี่ยเขารู้แล้ว นะครับอเมริกาเนี่ยถึงทรัมป์จะบ้าแต่คนอื่นเขาไม่ได้บ้าคนเก่งๆทั้งโลกนี้นะรวมกันอยู่ที่อเมริกานั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาไม่โง่หรอกเขาก็รู้ครับว่าฮุนเซนนี่แหละมันคือตัวการของสแกมเมอร์ ของคาสิโนออนไลน์ของ คอลเซ็นเตอร์ นี่แหละคือตัวอันตรายมันไม่ได้หลอกแค่พวกเราคนไทยนะพี่นุนะครับจริงๆเราที่หลอกคนไทยไปเนี่ยมันแค่หยดน้ำในทะเลเหยื่อรายใหญ่นั่นอยู่ในจีนอยู่ในอเมริกาพวกฝรั่งมังค่าโน่นที่มันรวยพี่นุครับ แล้วหาคนพูดภาษาไทยได้มาหลอกคนไทยเนี่ยมันมีไม่เท่าไหร่หรอกครับนะครับแต่ว่าหาคนพูดภาษาอังกฤษได้มาหลอกฝรั่งเนี่ยมีมากมายไปที่ไหนก็มีคนพูดภาษาอังกฤษพี่นุ นะครับเพราะฉะนั้นเหยื่อรายใหญ่ของไอ้พวกนี้มันคือพวกฝรั่งครับ เพราะฉะนั้นนะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ก็บ้ากันไปอยากได้ Nobel Prize อยากได้อะไรแกก็ป่วนไปตามเรื่องเพราะว่านี่ก็คือ4 ปีสุดท้ายของท่านแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็จะทำอะไรไม่ได้เพราะอเมริกาก็รู้แล้วว่าจีนน่ะ จะไม่ยอมให้อเมริกาเข้ามาในกัมพูชาเด็ดขาด นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะสุดท้ายน่ะมันก็จะอ้ำอึ้งอยู่กันตรงนี้ไป อเมริกาก็ทำได้แค่มากดดันใช้อำนาจอิทธิพลมาบังคับประเทศไทย ซึ่งถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนอื่นอาจจะพลิ้วไหวไม่ได้นะแต่โชคดีที่ได้คุณอนุทินไงผมคิดว่าจะว่าแกก็ล่อนก็ได้แกพลิ้วก็ได้แกเปลี่ยนท่าทีได้ผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยจะพาประเทศไทยรอดจากเงื้อมือทำได้ด้วยสไตล์แบบคุณอนุทินครับพี่นุ นี่ก็เป็นข้อดีแกอยู่ที่ถูกเวลาเหมือนกันนะครับท่านอนุทินเนี่ย
มาที่ คำถามสุดท้าย คิดว่าชาวบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเขาจะได้ที่ดินคืนไหมฮะ หลังจากที่ถูกกัมพูชายึดไป 40 ปีแล้ว
ก็ ผมคิดว่าได้คืนพี่นุนะครับคือจริงๆเนี่ยความคิดของผมนะคิดเล่นๆโง่ๆนะ ผมว่าถ้าเข้าไปเก็บกู้ระเบิดเนี่ยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ เก็บกู้วัตถุระเบิดเสร็จเรียบร้อยไถเลย รถไถเข้าไปรถเกรดเดอร์เข้าไปชนเกลี้ยงเลยนะครับวิธีการเข้าไปเก็บกู้ระเบิดนะนั่นคือการหาข้ออ้างที่เหมาะสมที่สุด นะครับในการเข้าไปแล้วพี่นุดูเงื่อนไขนะเราบอกว่ากัมพูชาเนี่ยต้องยินยอมนะครับยินยอมให้เราเข้าไปเก็บกู้ ทุ่นระเบิด ซึ่งคนไทยก็โวยวายบอกเฮ้ยทำไมต้องไปขออนุญาตมันอยู่ในแผ่นดินไทย ก็เราก็จะบอกไงว่าเราจะไปเอาคืนใครจะไปเก็บกู้ระเบิดไม่มีหรอกเราจะเข้าไปนั่นแหละนะเพื่อป้องกันการต่อต้านพอเข้าไปแล้ว ใครจะไปรู้ทหารไทยน่ะไปวางระเบิดเองแล้วก็ระเบิดมันเลยนะแล้วก็ยึดมานะครับมันก็จะเป็นวิธีที่นุ่มนวลที่สุดถ้ามีระเบิดดังขึ้นมาก็บอกว่าโอ้ยคนกัมพูชาอย่าเข้ามานะเจอกับระเบิดนะออกไปออกไปถอยออกไปแล้วก็รื้อทำลายยึดมาให้หมดนะครับมันก็จะเป็นวิธีที่ นุ่มนวล ไม่มีใครได้รับอันตรายเจ้าหน้าที่ไทยก็ปลอดภัยผมหวังว่าจะถ้าคิดผิดนะ หวังว่ามันถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะดีที่สุดกับทุกฝ่าย นะครับส่วนพี่น้องที่บ้านหนองยาปร่องบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานนะ ก็ถ้าได้คืนมาแล้วก็ตอนนั้นค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเข้าไปประกอบอาชีพจะไปทำมาหากินยังไง เรื่องเร่งด่วนที่ฝ่ายไทยต้องทำให้ได้ก็คือ เราจะต้องสร้างรั้วไหม คนเราเข้าไปจะมีอะไรเป็นมาตรการความปลอดภัยให้คนของเรา
ค่ะ
ถ้าเขาไปทำนาทำไร่ปรากฏว่าทหารกัมพูชามาลอบยิงเขาจะทำไง ถ้ายังเข้ามา ลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่เราจะประกันความปลอดภัยให้คนของเราได้ยังไง นะครับได้ที่ดินเนี่ยน่าจะได้คืนมานั่นแหละพี่นุแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วได้มาแล้วจะไปทำนาทำไร่มันก็ยังต้องตรึงมาตรการความปลอดภัยอีกหลายอย่าง รวมทั้งถ้าสมมุติว่าเรายึดบ้านหนองจานหนองยาแก้วได้นะพี่นุครับ ตัวนี้แหละจะกลายเป็นสัญลักษณ์จะกลายเป็นบรรทัดฐาน หลังจากนั้นเราใช้มาตรการแบบนี้เนี่ยยึดคืนได้ทุกที่ นะครับกัมพูชาบุกเข้ามาแค่กองทัพภาคที่1ใน17จุดพี่นุนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะเดิมพันครั้งใหญ่ของประเทศไทย ถ้ากองทัพภาคที่1ทำได้ที่2บ้านสองหนองนี้นะ เราจะได้คืนทั้งหมดพี่นุ นะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็อุ่นใจครับยังไงกองทัพไทยเขาก็ประกาศแล้วครับเขาถึงขั้นจะใช้กฎอัยการศึกนะยังไงเขาก็จะเอาคืนให้ได้ ส่วนเรื่องเวลาก็อย่าไปกดดันกันมากนักเลยนะครับผมว่า ภายใน 5-6 วันนี้ก็ดูกันไป จังหวะมันเหมาะเมื่อไหร่นะทหารไทยทำแน่พี่นุครับผมมองอย่างนี้นะเพราะอย่าเพิ่งไปว่าอย่าเพิ่งไปตัดพ้ออะไรกันมันจะเสียกำลังใจกันเปล่าๆยังไงเขาก็ต้องเอาคืนมาให้เราแน่นอนครับพี่นุ
อ่ะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณดร.ปาล์มอิศรานะครับที่ให้มาความกระจ่างแล้วเจอกันในข่าวต่อไปนะครับขอบคุณนะครับดร.ปาล์มครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ อย่างที่ดร.พามบอกไว้นะฮะอย่าไปกดดันทหารนะอย่าไปบอกว่า5วันต้องจบ6วันต้องจบนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับอย่าลืมสำคัญที่สุดคือเราต้องรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อกำจัดภัยข้างบ้านนะครับกัมพูชาแล้วถ้าเราจัดการเสร็จอย่างที่ดร.พามพูดนะเราต้องสร้างรั้วกำแพงขึ้นทันทีเพราะไม่งั้นกัมพูชาอาจจะเข้ามาลอบวางระเบิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านหนองจานกับบ้านหนองจ้าแก้วนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ